ทุกคนรู้ยัง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมีชุมนุมดนตรีด้วยนะ
ชมรมดนตรีของเราก่อตั้งเมื่อ 47 ปีที่แล้วเราไม่ได้สอนดนตรีอย่างเดียวนะครับ เราสอนถึงการใช้ทักษะในการใช้ชีวิต รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง รุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ การใช้ชีวิตเป็นหมู่คณะ ต้องทำอย่างไร การเป็นผู้นำทักษะการเป็นผู้นำทำอย่างไร การนำวงซ้อมทำอย่างไร และในปลายปีเราจะมีการพานักเรียนไปเข้าค่าย เพื่อให้รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นักเรียนจะต้องไปหาที่พัก ติดต่อเรื่องอาหาร ทุกอย่างต้องทำเองหมด ครูจะดูแลอยู่ห่างๆและเป็นพี่เลี้ยงเขา พวกเราหวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงเห็นความสำคัญ แล้วอนุญาตให้นักเรียนมาทำกิจกรรมดนตรีร่วมกับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
อะไรที่ได้ทำก็เลยอยากเป็นคนที่รักความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม
ได้ซ้อมดนตรีได้มีเพื่อนใหม่รุ่นพี่ใหม่ แล้วก็ ค่ายมีตติ้งชมรมดนตรีครับ
ได้ไปสถานที่ต่างๆครับได้ไปยุโรปได้ไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้น ได้รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องมากขึ้นครับ ได้ทำกิจกรรมกับหลาย ๆ คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ต่อไปเรามาดูคลิปที่พี่ๆน้องๆในชุมนุมทำเพื่อโปรโมทชุมนุมกันนะครับ
รับสมัครเปิดทุกวันนะครับ คนเยอะมากๆเลยครับทุกคน
ยา